สวัสดียามเช้าจ้าพี่น้อง สวนหลังบ้าน อากาศเย็นพี่น้อง ยามคืนหนาว พาพี่น้องมาเบิ่งหลังบ้าน ยายตัดฟันสิงโตแล้ว เสียหญ้าออก สับเพิ่นออกแล้ว เพิ่นเกิดใหม่แหมพี่น้องเบิ่ง ฟันสิงโต ให้เพิ่นยาวอีกจักหน่อยอีกกัน ให้เพิ่นงามๆ ยายก็สิมาจิ้มเอา หลายอยู่ ฟันสิงโต พุ้นน่ะ โป่งขึ้นใหม่เห็นบ่ ยายเสียเพิ่นออก สับๆ อันเก่าๆ แก่ๆ ออก อันนี้บัว บัวป่าฝรั่ง เพิ่นขึ้นใหม่ อันนี้ก็เพิ่งจะขึ้นพี่น้องเห็นบ่ ยายเอาน้ำหดเพิ่น มันก็สิขึ้น นี่ก็ผักกาดสนิมพี่น้องเห็นบ่ เพิ่นลำใหญ่อยู่เด้ นั่น ผักกาดสนิม สะออนฟันสิงโตกำลังขึ้นพี่น้อง ก็บอนส้ม บอนส้ม แค่ตัดผักแป้นออกพี่น้องเห็นบ่ ผักแป้นตัดออก ตัดดอกเพิ่นออก ให้เพิ่นขึ้น ให้เพิ่นขึ้นใหม่นี่ พอได้คั้นส้มนี่ ผักแป้น อันนี้สิเป็นเพิ่น สิเป็นคล้ายๆ อิหยังอะ เป็นยาสมุนไพร เพิ่นวิจัยออกมาแล้ว คืออัน คล้ายๆ ฟ้า ข้างเคียงฟ้าทะลายโจร แต่ว่าบ่แม่น คนละอย่างเนาะ พืชสิเกี่ยวกับโรคพวกรักษาเชื้อไปจั่งซั้นล่ะ ต้นใหญ่ก็มี เพิ่นขยาย ทุกปียายสิดูแลเพิ่น ยายสิสีกเอาตั้งแต่อันนี้ล่ะ เอาไปอบ อบแล้วก็เอาไปบด เอาดอกมันไว้นำ อันนี้เป็นดอกแล้ว เพิ่นแผ่หลายต้นอยู่เด้พี่น้องเบิ่ง นี่เบี้ยน้อยๆ เพิ่น อันนี้ก็แม่น เบี้ยน้อยๆ หลายต้นอยู่ เกี่ยวกับหว่านกับยานี่ล่ะ ชงน้ำดื่มนี่ล่ะพี่น้อง หลายต้นอยู่ อันนี้ก็แม่น ยายบ่ได้อยู่เบิ่งเนาะ เพิ่นก็เลยบ่อยากงามปานใด ยายตัดผักแป้น <laughs> ตัดออกแล้วให้เพิ่นเกิดใหม่ ยายเห็ดแดงจึงครึ่งอยู่จุลินทรีย์แสงสงเคราะห์ ไข่ จุลินทรีย์ไข่ หน้าหนาว ปลูกผักเค้ก หลายต้นอยู่พี่น้อง ปลูกไว้แต่กินหน้าหนาว ปลูกอ้อมเลยปลูกอ้อมสวน อุ้ยฟันสิงโตยายเบิ่ง ฟันสิงโตกำลังงามพี่น้อง ยายตัดออกแล้วเงาเพิ่นอันขึ้นใหม่ไหมฟันสิงโต กล้วยปลูกได้จักปีแล้วพี่น้อง ปลูกได้หลายปีแล้ว จักปีแล้วบ่ พ่อหมกพ่อหยังได้อยู่ได้ใบเพิ่นแต่ว่า เพิ่นบ่ได้กินหมากหรอกเป็นกล้วยอีหยังบุพี่น้อง กล้วยหนาวบ่ <laughs> บ่เคยเห็นเขี้ยเพิ่นจักเที่ย คือเพิ่นทันใหญ่ก็บ่รู้ พ่อใหญ่ว่าหน่อเพิ่นกำลังออกหลายหลายเพิ่นน่ะเบิ่ง หน่อเพิ่นออกหลายพ่อใหญ่นับมื้อวาน หน่อเพิ่นออกหลายอยู่ว่าซั่น ใบตองอยู่นี่แพงแพงพี่น้อง ใบตองอยู่ในห้างมีอยู่แต่ว่าแพงอีหลี นี่ ยายก็พอได้หมกได้ห่ออิหยังเด้ ใบเพิ่น อันนี้ผักหน้าหนาว ของก็ลงปลูกได้มื้อสองมื้อ ผักเค้กก็จะ ว่าป้านสิงโต กำลังงาม ขึ้นไม้งามพันสิงโต ผักแป้น คิดยากันอีหยังก็ผักแป้นเขาเอิ้นอีหยัง กุ้ยช่ายทอดติเฮ้ยหยังนี่ล่ะ <laughs> กำลังงาม มันสิเอาน้ำมาหดเนาะ เบิ่ง กำลังงาม ฟันสิงโต เมื่อวานนี้ยายออกไปเก็บอันฟันสิงโตหม่องยายเคยเอาลงเอากีบลงพี่น้อง เพิ่นตัดหญ้าให้งัวแหม ยายก็เลยไปเปลี่ยนป่าใหม่ไปพ้อป่าใหม่อุ้ยงามกว่าเก่าพี่น้อง ฟันสิงโต ยายก็สิขอลาพี่น้องส่ำนี้เด้อพี่น้อง พ้อกันใหม่จ้า อยู่ป่าอั่น สิพาไปเก็บฟันสิงโตอีก เพราะว่าเห็ดทันออกพี่น้อง ไปจอบเบิ่งแล้วบ่มี หวัดดีจ้า บ๊ายบาย